สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قوليอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สุขสันติความจำเริญได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านนะครับอยากจะนำหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์มาอ่านให้กับพี่น้องนั้นได้ฟังนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม เราก็จะอ่านเรื่อยๆไปนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้ รับฟังเรื่องราวดังกล่าวนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็น่าจะเป็น หะดีษที่ไม่ค่อยมีใครอ่านกันมากนักนะครับก็เห็นว่าอยากจะอ่านและอยากจะเผยแพร่ในเรื่องราวเหล่านี้เผยแผ่เรื่องราวเหล่านี้เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็มีข้อมูล ในเรื่องราวของ สัญญาณวันกิยามะห์ร่วมไปด้วยอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลลาห์นะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านครับวันนี้หะดีษของเราเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับที่ เป็นการบ่งบอกแล้วก็เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็อ้างอิงนะครับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับไม่ว่า เราจะอยู่ในยุคในสมัยใด อยู่ในวิถีใดหรือเราจะอำลาจากดุนยาแห่งนี้ ไป ช้าไปเร็วอย่างไรนะครับเราเองก็ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง รับรู้ว่า เรามีความมุ่งหวังและเราก็มีความ มุ่งเน้นในการที่จะมีความบริสุทธิ์ใจและก็มีความ หนักแน่นและมีความจริงใจกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะแน่นอนไม่ว่าสังคมจะชั่วร้ายหรือว่าเลวร้ายประการใดผู้ศรัทธาทั้งหลายก็ยังยืนหยัดในการปฏิบัติตามวิถีทางดังกล่าวนั้นหากว่าเราจำเป็นจะต้องอำลาจากไปด้วยความพินาศด้วยบททดสอบใดๆก็แล้วแต่เกิด วาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยหรือ เรียกว่าน้ำท่วม สึนามิหรือแผ่นดินไหวทั้งหลาย เราก็ยังต้องยึดมั่นในหลักการของศาสนาเพราะทุกคนแน่นอนในหะดีษบทนี้ก็คือคำตอบที่บอกกล่าวกับเราว่าเราจะถูกฟื้นคืนชีพและถูกสอบสวนบนนิยะห์บนเจตนารมณ์ของเราถ้าเรามีเจตนาร้ายเราอยู่พร้อมกับคนชั่วแน่นอนเหลือเกินเราก็จะถูกลงโทษเราอยู่ในท่ามกลางหมู่ความชั่วแต่เราเป็นคนดีอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนในสิ่งที่เป็นความดีให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้พระองค์ได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานวะลาตาซิรุวาซิรอตุวิซรออุครา ไม่ว่าความชั่วของใครหรือความไม่ดีของใคร จะไม่สามารถที่จะมาทำลายคนอื่นๆได้คือเขาเรียกว่าผิดใครผิดมันนะครับผิดใครผิดมันใครก็แล้วแต่ที่ทำความผิดนะครับเขาก็ต้องรับความผิดดังกล่าวนั้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์หะดีษบทนี้พี่น้อง รายงานจาก ท่านอุบัยดิลละห์อิบนิกิบตียะห์นะครับกอละได้กล่าวว่าอุบัยดิลละห์เนี่ยนะครับได้กล่าวว่า ดาคอลัลฮาริซุอิบนุอาบีรอบีอะห์วะอับดุลลอฮ์อิบนุซอฟวาน ท่านฮาริสอิบนุรอบีอะห์ที่เป็นบุตรของอิบนุอบีรอบีอะห์เนี่ยนะครับและอับดุลลอฮ์อิบนุซอฟวานนะครับได้ เข้าไปหาหรือเดินเข้าไปนะครับวะอานะมะอะฮุมา ก็แสดงว่าท่านอุบัยดิลละห์ นะครับอิบนุกิบตียะห์เนี่ยนะครับก็เข้าไปด้วยก็คือ3คนนะครับก็คืออุบัยดะห์อิบนุอับดุลละห์อิบนุกิบตียะห์อุบัยดิลละห์อิบนุกิบตียะห์อันฮาริสท่านฮาริสและก็อับดุลลอฮ์ทั้ง3คนนี้นะครับไปไหนครับ อาลาอุมมิซาลามะอุมมินมุมินีน เข้าไปพบท่านหญิงอุมมิซาลามะรอฎิยัลลอฮุอันฮา ก็คือแม่ของเราบรรดาศรัทธาชนทั้งหลายก็คือเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟาซาอาลา เขาเหล่านั้นก็ถามก็คือทั้งสองคนเนี่ยถามโดยที่มีอุบัยดิลละเนี่ยอยู่ในสถานที่เกิดเหตุก็คืออยู่ ในวงคำถามดังกล่าวด้วยนะครับก็ฟาซาอาลาฮาทั้งสองคนก็ถามก็นับได้ว่าอาจจะเป็นท่านฮาริสและอุบัยดิลท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซอฟวานนะครับได้ถามใครครับถามท่านหญิงอุมมุสลามาว่า อานินยัยชิลลซียุคซาฟุบิฮี นั่นก็คือได้ถูกถามถึงเรื่องกองทัพหนึ่งที่ อำลาที่ถูกสูบลงไป อัลลอฮฺอักบัรนะครับถามถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่ว่ากานาซาลิกาฟีอายามิอิบนุซุเบรเรื่องราวดังกล่าวคำถามดังกล่าวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาของการปกครองของอิบนุอับดุลลอฮ์อิบนุซุเบร อับดุลลอฮ์อิบนุซุเบรก็อยู่ในยุคหลังแล้วนะครับอยู่ในยุคหลังของเหล่าบรรดาตาบีอีแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าอะไรครับฟากอละก็คือท่านหญิงอุมมุสลามะก็กล่าวว่ากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ยาอูซุอาอิซุนบินบัยตีท่านนบีพูดเป็นประการแรกก่อนเลยนะ ก็คือเขาถามถึงกองทัพที่ถูกสูบลงไปในพื้นดินนะครับ เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของอับดุลลอฮ์อิบนุซุเบร คือในยุคหลังละนะครับในยุคของ ราชวงศ์อุมัยยะห์นะครับหลังจากเสร็จสิ้นคอลีฟะห์ก็คือท่านคอลีฟะห์เนี่ยนะครับคอลีฟะห์หมายถึงคอลีฟะห์ทั้ง4ก็คือคอลีฟะห์ท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีต่อจากนั้นก็เป็นท่านมุอาวิยะห์อิบนุอบีซุฟยานนะครับก็คือราชวงศ์อุมัยยะห์แล้วนะครับก็ปรากฏว่าอะไรครับก็ปรากฏว่าณขณะนั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุเบรเนี่ยนะครับปกครองอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นฟะกอละท่านหญิงอุมมุสลามะเนี่ยก็บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายาอูซุอาอิซุนบินบัยตี จะมีกองทัพหนึ่ง ที่เป็นกองทัพปกป้อง บ้านของอัลลอฮ์นั่นก็คือกะบะห์อัลมุชัรรอฟะห์นั่นเอง แสดงว่าจะมีกองทัพหนึ่งนะครับจะเข้ามาทำลาย กะบะห์บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานักวิชาการคุยกันในประเด็นเหล่านี้บอกว่าคำว่ากองทัพที่มาทำลายกะบะห์นั่นก็คือกองทัพของอับราฮะที่เกิดขึ้น ในห่วงเวลาในช่วงเวลาที่ท่านนบีนั้นได้เกิดมาก็มีนักวิชาการคุยเช่นเดียวกันแต่นักวิชาการส่วนมากบอกว่ายังไม่ใช่กองทัพดังกล่าวนั้นเพราะณขณะนั้นนั่นเกิดขึ้นก่อนที่อะไรครับก่อนที่ท่านนบีนั้นจะได้รับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่นี่เป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์และแน่นอนหนึ่งในสัญญาณของวันกิยามะห์ก็คือกะบะห์อัลมุชัรรอฟะห์เนี่ยนะครับก็จะถูกทำลายเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะถึงวันอวสานโลกนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้อันนี้นบีบอกก่อนว่าจะมีกองทัพหนึ่งจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นผู้ปกป้อง บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือกะบะห์อัลมุชัรรอฟะห์ หลังจากนั้นฟายุบอาซุอิลัยฮิบะซุน หลังจากนั้นก็จะมีกองทัพอีกกองทัพหนึ่งที่เขาเนี่ยได้ถูกส่งออกมานะครับเพื่อที่จะทำลายกะบะห์นั่นเองนะครับ ส่วนในยุคในสมัยหนึ่งในยุคสมัยของ เรียกว่าเป็นยุคสมัยของการล้อมนะครับกะบะห์อัลมุชัรรอฟะห์เอาไว้นั่นก็คือยุคสมัยของ เรียกว่าฮัจญาจอิบนุยูซุฟอัสซะกอฟีอันนั้นก็เป็นอีกยุคสมัยหนึ่งที่ยิงมันจานิกหรือว่ายิงอะไรล่ะครับยิงเขาเรียกว่ายิง ลูกไฟเนี่ยนะครับเข้ามาในส่วนที่เราเรียกว่าในส่วนของ บัยตุลลอฮิลฮารอมนะครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องที่ แน่นอนนะครับพูดคุยกันมาแต่ว่าโดยเป้าหมายของ เขาเรียกว่าฮัจญาจอิบนุยูซุฟอัสซอกอฟีไม่ได้มีเป้าหมายในการทำลายกะบะห์แต่ต้องการที่จะให้คนมักกะณขณะนั้นทำมุบายะห์ กับราชวงศ์อุมัยยะห์นั่นเองนะครับกับท่านยะซีดนะครับเพราะฉะนั้นต่างๆนานาเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่บอกกล่าวและบุคคลที่ปกป้องนะครับ กะบะห์บ้านของอัลเลาะห์ณกองทัพดังกล่าวนั้นก็คืออับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรอิบนุอาวามนะครับก็คือซอฮาบะห์ซีกอรุซอฮาบะห์เป็นซอฮาบะห์คน เป็นเยาวชนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น คนแรกนะเป็นเด็กคนแรกที่เกิดที่เมืองมะดีนะห์นั่นหมายความว่าท่านซุบัยรอิบนุอาวามเนี่ยนะครับท่านถือได้ว่าเป็นสามีของอัสมาบินติอบีอัสมาบินติอบีบักรก็คือเป็นลูกเขยของท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุในวันที่อพยพมาอัสมาเนี่ยท้องแก่แล้วก็คลอดอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร และอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรก็ถือเป็นเด็กคนแรกในการฮิจเราะห์ของเหล่าบรรดามุฮาญิรินทั้งหลายเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ อับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรเนี่ยนะครับจึงมีอายุน้อยและก็มีชีวิตอยู่ณขณะดังกล่าวนี้ก็คือในขณะที่ปกครองมักกะณขณะนั้นนะครับส่วนฮัจญาจอัสซะกอฟีนี่นะครับก็เป็นบุคคลที่เป็นข้าราชบริพารเป็น บุคคลที่ท่านยะซีดนี่นะครับเขาได้แต่งตั้งให้เป็นคนที่ดูแลเป็นแม่ทัพต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรก็คือคนหนึ่งที่ยังปฏิเสธในการที่จะทำมุบายะห์กับยะซีดนะครับก็คือทำ ปฏิเสธในการที่จะทำมุบายะห์กับท่านยะซีดนะครับอันเนื่องมาจากว่า ก็คือยังไม่ได้เรียกว่ายัง ปฏิเสธในการที่จะทำมุบายะห์กับยะซีดอิบนุมุอาวิยะห์ก็คือลูกชายของท่านมุอาวิยะห์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเหตุในการที่จะถูกห้อมล้อมอะไรก็แล้วแต่นั้นว่ากันไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับณขณะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดถึงกองทัพกองทัพหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายโดยตรงเลยเพื่อที่จะทำลายบ้านของอัลลอฮ์ก็คือกะบะห์แล้วกองทัพดังกล่าวก็ถูกสูบแล้วก็หายไปในพื้นแผ่นดินนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเป็นอย่างไรฟาอิดากานบีบัยดาอิมินันอัรดี เมื่อกองทัพดังกล่าวนั้นมีเป้าหมายที่จะทำลายกะบะห์บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าไบดา ไบดาฟิลอาร์ดีหมายถึงที่โล่งที่กว้างๆเลยพี่น้องสุดหูลูกตา ถึงไบดาไบดาบินมะดีนะห์เนี่ยนะครับก็คือ ใน ผู้อธิบายเนี่ยนะครับหะดีษได้บอกว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นสถานที่ ที่ราบนะพี่น้องนะเป็นสถานที่ราบอยู่ เขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกับ ซุนฮุไลฟะห์หมายถึงว่าอยู่สถานที่ที่เราทั้งหลายเนี่ยนะครับเวลาถ้าหากว่าเราอยู่ที่เมืองมะดีนะห์แล้วจะมาครองอิหรอมมาตั้งเจตนารมณ์เพื่อทำอุมเราะห์หรือทำฮัจญ์เนี่ยก็คือสถานที่หรือบาตอาลีนั่นเองก็คือสถานที่ดังกล่าวนั้นใกล้กับมีกอดของอะห์ลุลมะดีนะห์นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับกองทัพดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ถึงสถานที่โล่งดังกล่าวเป็นอย่างไรต่อครับมีเป้าหมายโดยการที่จะทำลายกะบะห์คูซิฟาบิฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กองทัพดังกล่าวนั้นได้ถูกสูบลงไปในพื้นดินฟะกุนตุอย่างก็ดังกล่าวนี้นะครับ ท่านก็ได้มีผู้ที่ถามท่านนบีบอกว่าฟะกุนตุยารอซูลุลลอฮ์โอรอซูลของอัลลอฮ์ไกฟะบิมันกานะการิฮาใครและจะเป็นอย่างไรสำหรับบุคคลที่อาจจะถูกต้อนอาจจะถูกบังคับถูกขู่เข็นในสภาพที่ตัวเองไม่อยากไม่คิดจะทำลายกะบะห์แต่ตัวเองเนี่ยถูกกวาดล้อมไป มันติดแหติดร่างแหเข้าไปด้วยทั้งที่เราไม่มีเจตนาทำไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้ ท่านนบีก็บอกว่ายุกซาฟุบิฮี มะอาฮุม เหล่านั้นกองทัพทุกคนเนี่ยนะครับทุกๆคนที่อยู่ในกองทัพดังกล่าวไม่ว่าคนดีคนไม่ดีคนมีเจตนาไม่มีเจตนาเนี่ยเขาจะถูกสูบลงไปทั้งหมด วะลากินนะฮูยุบอาซุเยามันกิยามะอาลานียะติแต่ถ้าว่าในวันกิยามะเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาตามเจตนารมณ์ของพวกเขา ใครที่ตั้งเจตนาจะทำลายกะบะเขาก็จะต้องถูกลงโทษใครที่ไม่ได้มีเจตนารมณ์เขาเป็นคนที่ถูกเกณฑ์มาโดยที่เขาไม่ชอบเลยกองทัพนี้แต่มันด้วยข้อบังคับข้อขู่เข็นไม่งั้นตายอะไรประมาณนี้แล้วก็ถูกสูบลงไปด้วยถูกทำลายลงไปด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนเหลือเกินท่านนบีบอกว่า ในวันกิยามะห์เขาจะฟื้นคืนชีพตามเจตนารมณ์ของเขาเหล่านั้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่เป็นการบ่งบอกกล่าวนะพี่น้องนะกับหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีนั้นได้พูดถึงการที่วิหารกะบะห์นะครับจะมีกองทัพหลายกองทัพด้วยกันนะครับกองทัพหนึ่งที่จะเป็นกองทัพที่มาทำลายกะบะห์และก็จะมีผู้คนที่ปกป้องไม่ให้เขาเหล่านั้นทำลายได้และเมื่อเขาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าไบดะเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับจะมาจากทิศทางใดก็แล้วแต่ก็อาจจะ พูดได้ว่ามาจากทิศทางที่มาจากชามมาจากอะไรก็แล้วแต่ทางเหนือจนกระทั่งมาถึงเมืองมะดีนะห์ที่เราเรียกว่าสถานที่แห่งหนึ่งที่ใกล้มีก่อนเรียกว่าไบดะสถานที่โล่งกว้าง เป็นที่ราบสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ปรากฏว่าถึงสถานที่ดังกล่าวกองทัพที่มีเจตนารมณ์แบบนี้จะถูกสูบลงไปทั้งหมดทั้งคนดีและคนไม่ดีทั้งคนตั้งเจตนาจะทำลายวิหารกะบะห์และคนที่ถูกเกณฑ์มาโดยที่ตัวเองนั้นไม่มีเจตนาใดๆเลยแต่ในวันกิยามะห์เมื่อเขาถูกสูบลงไปแล้วถูกทำลายแล้วเนี่ยนะครับเขาจะฟื้นคืนชีพตามเจตนารมณ์ของพวกเขา นี่คือสิ่ง ที่เป็นการบ่งบอกและเป็นการพูดถึงวันกิยามะห์ที่เราเรียกว่าหลักความเชื่อและให้เรานั้นตั้งเจตนาที่ถูกต้องและให้เราเรียนรู้เรื่องราวของศาสนานะครับก็ต่างๆนานาเหล่านี้พี่น้องก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่พี่น้องได้ยินได้ฟังกันมาอย่างยาวนานแต่เรื่องที่ผมเอามาพูดอาจจะน้อยคนนักนะครับที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวเหล่านี้หวังว่าเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันจะเป็นประโยชน์และพี่น้องให้รู้ว่าไม่ว่า สถานการณ์เหตุการณ์จะเปลี่ยนไปขนาดไหนมุสลิมเองก็ต้องยืนหยัดบนหลักการของศาสนายังคงต้องละหมาดยังคงต้องถือศีลอดยังคงต้องจ่ายซะกาตยังคงต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อรอซูลอีหม่านต่อวันอาคิเราะห์ซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเขาจะทิ้งเจตนารมณ์ความเป็นมุสลิมของเขาไม่ได้แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะอยู่ในภาวะฉุกเฉินคับขันที่ถูกเกณฑ์ตัวไปหรือถูกบังคับขู่เข็นไปเขาเองก็ต้องยึดมั่นในหลักการของศาสนาโดยที่ไม่มีข้ออื่นเพราะแม้ว่าเขาอาจจะเสียหายเขาอาจจะตายไปพังไปหรือถูกฆ่าไปแต่เขาจะต้องได้รับเขาจะฟื้นคืนชีพตามเจตนารมณ์ของพวกเขาเหล่านั้นนี่คือเป้าหมายที่สำคัญนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็อยากหวังว่าหะดีษเหล่านี้ไม่ได้ให้ประโยชน์กับพี่น้องเพียงแค่ประวัติศาสตร์หวังว่าคงจะให้ประโยชน์ทางด้านศรัทธาและอีหม่านที่เพิ่มแข็งที่เพิ่มพูนขึ้นด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์มาพบกันใหม่ใน ช่วงเวลาต่อๆไปนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air